สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพามาตีมิ้มครับ รังก็ โอเคอยู่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย โอเคนะครับ มิ้มครับ รังพอได้ครับ เดี๋ยวตีแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวจุดไฟนะครับ ตีมิ้มนะครับ แป๊บเดียว อุปกรณ์มีด ไฟแช็กกับมะพร้าวครับ จุดไฟก่อน นี่ครับให้มีควันนะครับ ถ้าไม่มีก็กามะพร้าวก็บุหรี่ครับ แต่ผมไม่สูบบุหรี่ก็ ถ้าจะเมาหน่อยครับ ถ้าผมอัดบุหรี่ กาบมะพร้าวไม่ค่อยดีเลยครับ ทำให้มันนั่นๆนะครับ ให้ควันเยอะ นะครับ นะครับ รังสวยครับรังอ่อนๆโอ้ ใช้ได้ครับ ตัดกิ่งไม้ที่กรีดออกครับ พอเราตัดรังก็จะสวยหน่อย นะครับ ตัดกิ่งออก ตัดออกนะครับ พอลมได้ที่ก็โอเค โอ้หักกิ่งออกมาเลยครับ หลุดมาแล้วครับ โอ้หลุดมาฟอกกิ่งแห้งครับผม ควันมาด้วย นี่ครับ กิ่งแห้งกิ่งแห้ง เห็นไหมครับ นี่ครับ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวแกะรังออก เคาะตัวออกครับ ตีไม่ยากครับมิ้นครับ เคาะเลยครับ ก็ให้มิ้นออก ตัวเต็มเลย โอ้รังสวยครับ สวยมาก ใช้ได้ใช้ได้ ครับ มันจะได้มี ตัวไปทำรังใหม่ครับ นี่เราก็ได้ทั้งน้องมิ้ม ข้อสำคัญคือต้องดับไฟนะครับ เดี๋ยวไฟไหม้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ สวยงามรังกำลังกินเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ